สวัสดีค่ะ ชื่อสายขิมสังคีตศิลป์ ห้องห้าทับห้าเลขที่เจ็ดสิบห้า โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ชื่อเรื่องชื่อเงาเจ้าที่ หมวดหมู่การ์ตูนให้ความรู้ค่ะ เป้าหมายผู้ชมคือ นักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจสื่อแอนิเมชันหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จอกแจ้วันนี้บรรยากาศดีนะดูสิ
ใช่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 วันนี้บรรยากาศดีมาก ดีนะที่ลุงชวนฉันออกมา เฮ้ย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 ลุง ลุงทำอะไร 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 ลุง
ก็แค่ถ้วยข้าวร้อนๆถ้วยหนึ่งอะอย่าไปสนใจเลยจอกแจ้
ลุง
เฮ้ยตื่นตระหนกตกใจไปได้
หลังจากนี้แกระวังตัวไว้ก็แล้วกัน <laughs> แกจำได้ไหมว่าแกทำอะไรลงไปเมื่อกี้ ถ้าแกไม่สำนึกผิดกับสิ่งที่แกทำ ฉันจะเอาแกตาย
เออเออเฮ้ยเมื่อเมื่อกี้มันฝันอะไรกันทำไมได้กูแบบนี้ฉันรู้สึกผิดแล้วต้องรีบไปขอโทษแล้วฉันไม่อยากตาย เสียงอะไรเนี่ยหลอนชะมัดต้องรีบไปแล้วกลัว เฮ้ยถึงสักทีเฮ้ย แต่แต่ว่าเมื่อกี้เราเตะคว่ำไปแล้วไม่ใช่หรอ แต่ทำไมมันยังอยู่ล่ะ
ฉันน่ะเป็นคนทำให้มันกลับมาสภาพเดิม ทำไมแกเป็นคนแบบนี้คราวหลังอย่าทำอีกเข้าใจไหม ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันแค่ต้องการให้แกสำนึกผิด แกไม่ควรที่จะไปลบหลู่คนอื่น เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับต่อไปผมจะไม่หยาบคายและไม่ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นอีก
เจ้าที่หายโกรธและค่อยๆหายไป กุ๊กไก่ใช้ชีวิตต่ออย่างระมัดระวังและมีความสุข